ถามว่าท้องร้องโกกๆตลอดเลย นะครับ ทั้งที่ไม่หิวคืออะไรคะอ่ะคำถามนี้ไม่ได้ตอบมานานละ เอาให้เคลียร์และชัดเลยนะครับ ท้องร้องเพื่อนๆคิดว่าเกิดจากอะไรครับ ท้องร้อง เสียงโครกคราก นะครับบางคนก็เสียงท้องร้องตอนที่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จๆหลังอาหารได้ยินเสียงดังบางคนท้องว่างก็ได้ยินเสียงบางคนเพิ่งตื่นนอนก็ได้ยินเสียงท้องร้อง นะฮะ อย่าไปสนใจ อย่าไปวิตกกังวลกับเสียงท้องร้องให้ บอกเลยนะฮะว่าทุกครั้งที่มีเสียงท้องร้องมันคือเสียงของกล้ามเนื้อกระเพาะ อาหารและกล้ามเนื้อของลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ เขามีการบีบตัว แล้วก็มีเสียงขึ้นแค่นั้นเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเลย ไม่ใช่โรคหรือไม่ใช่เป็นสัญญาณบอกอะไรที่ไม่ดีนะฮะ หรือบางคนอาจจะมีลมครับ มีแก๊สอยู่เยอะก็จะได้ยินเสียงดังนิดนึงแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปสนใจครับ ให้หมั่นออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายเดินวิ่งกระโดดเชือกที่มันมีเหงื่อครับ ช่วยได้มากๆครับ นะฮะแล้วอย่าไปพอได้ยินเสียงร้องร้องแล้วเครียดนะไม่เกี่ยวเลยนะไม่เอานะฮะ นะครับยิ่งเครียดเราจะยิ่งไม่ได้ยินเสียงท้องร้องครับเพราะกล้ามเนื้อกระเพาะและกล้ามเนื้อลำไส้มันจะหดเกร็งเพราะเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอันเนี้ยคือไม่ดี อันเนี้ยคือเรื่องแย่ นะครับ อย่าง นักวิทยาศาสตร์หรือคุณหมอทางประเทศญี่ปุ่นนะฮะผมเคยอ่านบทความ นะ เวลาเขาตรวจช่องท้องเนี่ย เขาฟังจากเสียงท้องร้องนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ไม่ใช่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีหรือแย่นะครับเพราะอย่าลืมนะฮะ เสียงท้องร้องมันก็คือการขยับบีบตัวของลำไส้ยิ่งลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่มีการบีบตัว ในจังหวะที่พอดิบพอดี ที่สมดุล นั่นคือยิ่งดีนะครับไม่ใช่พอฟังแล้วโอ้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยแบบนี้ไม่ได้นะฮะอย่างนี้คือไม่ดี นะครับอ่ะอันนี้เคลียร์เลยนะครับตอบแบบเคลียร์เลย